สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวเจ้ารถ Monster Machine กัน เป็นการ์ตูนที่มีฉายอยู่ทางช่อง เอ ไอ เอส Play Nickelodeon นะครับ ไม่ค่อยเห็นน้องๆ มีของเล่นของเจ้า Monster Machine กันวันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ตัวรถหาซื้อยากมากใน Lazada มีอยู่ไม่กี่แบบ อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับเนาะได้รถมาทั้งหมด หก คันนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ก็มีหลายสีเลย มีทั้งสีขาว ลายน้ำเงิน สีเขียวไดโนเสาร์สามเขานี่นะครับ นี่สามเขาหรือว่าสีเหลืองลายเสือ นี่มีหางด้วย มีหางด้วย ตึ๊ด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 นะครับ หรือว่ารถเก๋งแบบคลาสสิกเลย สีเขียวธรรมดามากนะครับ แล้วก็รถบรรทุก คันนี้เท่สุดๆไปเลยนะครับ รถบรรทุกที่เป็นเหมือนรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ แต่ไม่มีตู้คอนเทนเนอร์นะ สีน้ำเงิน และพระเอกของเรานี่ชื่อว่า Blaze Monster Machine สีแดงนะครับ ชื่อว่า Blaze ด้านหลังต้องมีไอพ่นสามจุดแบบนี้ นี่สัญลักษณ์ของ Blaze เลย เพราะมี Racing Speed นะครับสำหรับ หก คันนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูกันแบบใกล้ชิดว่าแต่ละคันมีรายละเอียดยังไงนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่า หก คันนี้เราซื้อมาจาก Lazada ในราคา หก คันเนี่ย สองร้อยยี่สิบ บาท รวมส่งมาถึงบ้านนะ ก็คันหนึ่งตกประมาณสักไม่ถึง สี่สิบ บาทนะครับ ก็รายละเอียดอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะ แต่สุดท้ายของเล่นของเขาหายากจริงๆ วันนี้เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกัน เริ่มจากคันแรกกันเลยนะครับ นี่คันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรน้องๆ พอจะจำได้ไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ชื่ออะไร คันนี้นะครับ ถามพี่เทียนมาแล้ว พี่เทียนรู้จักดีชื่อว่าดาริงตันนะครับ ดาริงตันจะเป็น Monster Machine ที่อยู่ในสนามแข่งนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของเพื่อนของเบลสสีแดงเนาะ จริงต้องบอกว่าการ์ตูนของเจ้า Monster Machine นะครับ ไม่มีตัวร้ายเนาะ จะมีเต็มที่ก็มีแบบเป็นตัวรถที่เป็นสัตว์นะครับ อยู่ตามป่าตามเขา ซึ่งไม่ใช่เป็นตัวร้ายหรือว่าคิดโกงเนาะ จะมีก็อาจจะมีแบบเทคนิคการโกงเล็กๆน้อยๆที่แบบสนุกกันเหมือนเพื่อนเล่นกันนะครับ เพราะว่าทุกตัวเป็นเพื่อนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ดาริงตัน สีขาวแถบน้ำเงินนะครับ มีลายเป็นดาวเหมือนธงชาติด้วยเนาะนะครับ นี่ล้อสี่ล้อนะครับ ทุกคันจะมีช่วงล่างเหมือนกันคือเป็นแบบนี้ นี่นะครับดูนะ นี่ทุกคันเหมือนกันก็คือมีล้อไม่มีลานนะครับ เป็นล้อสี่ล้อบิ๊กฟุตนะครับ ล้อไซส์เท่ากันเลยนะ แล้วก็ล้อจริงๆก็ถอดเข้าถอดออกได้นี่ง่ายๆง่ายๆอย่างนี้ นี่เห็นไหมนี่นะครับ นี่แต่วิ่งลื่นดีนะรถเขาวิ่งลื่นดีดู นี่วิ่งลื่นดีวิ่งลื่นดีนะครับ อ่ะคันที่หนึ่งจบไปดาริงตันนะครับ ไม่มีลายไม่มีสติกเกอร์ติดเลยนะ เป็น paint สีมาทั้งหมดนะครับ ด้านหน้ามีรูปด้วย มีตา มีปากนะครับ ตัวตะแกรงหน้ารถเป็นจมูกนั่นเองนะครับ ดาริงตัน ต่อไปตามมาด้วยนี่เจ้าไทรเซราทอปของเรานะครับ หรือว่าก็คือเซตนั่นเองนะครับ อันนี้ชื่อว่าเซตนั่นเอง ไทรเซราทอปนะครับ สีเขียวมีไอพ่นสองข้างนี่ทำเป็นเหมือนแบบมีงา มีงา มีเขางา แล้วก็มีที่กระบังลมตรงนี้นะครับ เหมือนในการ์ตูนเลยนะคะ ถือว่าออกแบบมาดี แล้วก็คันนี้จะแปลกกว่าคนอื่นคือมีหาง คันอื่นจะไม่มีนะ นี่เซตมีหางเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ช่วงล่างเหมือนกัน วิ่งลื่นเหมือนกันนะครับ เซตสีเขียว นี่ดูปากด้านหน้าเป็นยิ้มนะครับ แล้วก็มีจมูกสองฝั่งเป็นตะแกรงระบายลมนั่นเอง แล้วก็มีตุ๊กตาอยู่ตรงนี้เนี่ยมีจมูกด้วยนะครับ นี่ชอบมากเดี๋ยวนี้ของเล่นลงสีมาหมดลวดลายนะครับ ไม่มีติดสติกเกอร์แล้ว คันต่อไป เอาคันนี้ก่อนเลยแล้วกัน พระเอกของเรานะครับ หรือว่า Blaze นั่นเอง ตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อนี่คือเสียงของ Blaze นะครับ เวลาเขาใช้ Racing Speed ถ้า Blaze ตามมาทันต้องได้ยินเสียง ตื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อนะครับ Blaze สีแดง มีปาก มีตา มีจมูกเป็นตะแกรงกรองอากาศเหมือนกันนะครับ ตัวกระจกหน้ารถก็จะเป็นสกรีนสีทั้งหมดเนาะอันนี้สีเงินนะครับ ตัวรถไม่มีอะไรมากเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่าเป็นเปิดประทุน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีเบาะสองเบาะ มีพวงมาลัย มีคอนโซลครับนะรายละเอียดใช้ได้ ด้านหลังนี่ Blaze ถือว่าถ้าไม่ตายเขาต้องมี Racing Speed นะครับ หรือว่าความเร็วแบบว่าเปิดไนตรัสติดเทอร์โบนั่นเองเขาจะมีไอพ่นทั้งสามอันนะครับรายละเอียดดี แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาคือรูปไฟดาวตกนั่นเองเบลสเพื่อน Monster Machine นะครับอ่ะอันหนึ่งเป็นคู่ปรับของ Blaze เลยจริงๆต้องบอกว่าเป็นเพื่อนกันมากกว่านะจะบอกคู่ปรับก็ไม่เชิงแต่ว่าตัวอันเนี้ยชื่อว่า Crusher เนี่ยก็จะแบบเป็นคู่ปรับที่คอยแข่งความเร็วแข่งวิบากแข่งทุกอย่างกับ Blaze นะครับแต่สุดท้ายก็อาจจะมีเทคนิคมีแบบนิสัยขี้โกงนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับชั่วร้ายก็เป็นเพื่อนกันนะครับสุดท้ายเขาก็จะช่วยกันฝ่าอุปสรรคไปได้ตลอดนะครับตัว Crusher เนี่ยเห็นไหมเป็นคนที่เป็นรถที่แบบว่าหิวตลอดเนี่ยชอบกินดูทำปากมาแบบแลบลิ้นเลยนะครับมีตา มีจมูกใหญ่ๆอย่างนี้พอเป็นรถบรรทุกทำนี่หลังคาทาสีเงินมานี่แล้วก็มีไอพ่นสองอันด้วย Crusher นะครับรายละเอียดใช้ได้นะนี่มีถังน้ำมันใหญ่มากนะครับ Crusher แล้วก็คู่ซี้ของ Crusher ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ชื่อว่า Pickle นะครับ Pickle หรือว่าที่แปลว่าแตงกวาแตงกวาดองครับจริงๆตัวรถเนี่ย detail จะต่างจากในการ์ตูนในแอนิเมชันนิดนึงคือจริงๆต้องมีตุ่มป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 ุ่มเป็นเหมือนผิวของแตงกวาที่เป็นเม็ดๆตุ่ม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 นะแต่อันนี้มันอาจจะ detail มากเกินไปนิดนึงเขาไม่ได้ทำมาให้นะครับแต่ว่าตาปากมีเหมือนคันอื่นนะครับแล้วก็ตัวรถก็จะเป็นดีไซน์แบบเรียบๆนะครับเป็นเหมือนรถเก๋งธรรมดาทั่วไปเป็นสองประตูคูเป้ด้วยนะนะครับนี่นะวิ่งดีลื่นเหมือนกันลื่นเหมือนกันนะครับอ่าสำหรับ Pickle นะครับแล้วก็คันสุดท้ายคันนี้ที่เป็นสุดท้ายไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าจำชื่อไม่ได้แต่ยังไงถ้าน้องๆรู้ชื่อนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแล้วรู้ชื่อช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรเจ้ารถเสือคันนี้เปิดประทุนด้วยเนี่ยมี roll bar เหล็กป้องกันการพลิกคว่ำด้วยแต่ว่าห้องขับเนื่องจากเป็นรถแบบรูปแบบสัตว์เนาะจะไม่มีคนขับก็จะเป็นแบบว่าห้องเครื่องเป็นที่นั่งแทนนะครับนี่แต่ว่าหางนี่ขยับได้นะหางขยับได้นะครับรายละเอียดใช้ได้เลยด้านหน้านี่มีปากมีตามีจมูกลายก็ paint มาเลยนะครับเป็นลายเสือวิ่งชิวเหมือนกันนะครับก็สำหรับ Monster Machine นะครับวันนี้รีวิวให้ดูเซ็ตหกคันหกคันนี้สองร้อยยี่สิบ บาทส่งถึงบ้าน ถ้าใครสนใจลองไปดูได้ใน Lazada Shopee มีขายทั้งหมด คลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ